ผมนายแพทย์เรวัต วิสุทธิเวช สมาชิกบัญชีรายชื่อ พรรคเสรีรวมไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขออภิปรายสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พ.ศ.ที่เสนอโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วและอีก3ร่าง ที่เสนอเข้ามาในวันนี้นะครับ แม้ว่าผมจะไม่ได้อภิปรายครบหมดทุกร่างก็ตาม แต่ก่อนที่ผมจะอภิปรายผมอยากจะกราบเรียน ผ่านท่านประธาน ไปยังเพื่อนสมาชิกรัฐสภาทุกท่านครับว่า ผมเนี่ยไม่มีทัศนคติใดๆที่จะรังเกียจ และเกลียดชังสมาชิกท่านใด ที่อาจจะมีความเห็นต่างจากผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เป็นวุฒิสมาชิกครับ เพราะ หลายท่านเนี่ยเป็นเพื่อน ที่สนิทสนมกับผมมานานหลายสิบปีครับ และเราก็เป็นเพื่อนกันก่อนที่ท่านจะเป็นวุฒิสมาชิกก่อนที่ผมจะมาเป็นสมาชิก ผู้แทนราษฎร หลายท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ผมยังเคารพรักและนับถือครับ หลายท่านเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยไมตรีน่าประทับใจอย่างยิ่งครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดี และเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะอภิปรายในวันนี้จึงเป็นเรื่องของหลักการ ที่ไม่ไปก้าวล่วง เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ส่วนตัวใดๆทั้งสิ้น และมิตรภาพดีๆก็ยังคงเช่นเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้ว่าเราจะต้องทำหน้าที่ต่างกัน หากว่า เรื่องใดที่เราเห็นตรงกัน เราก็โหวตเหมือนกัน ถ้าเราเห็นต่างกัน เราก็โหวตต่างกันก็เป็นความสวยงามของประชาธิปไตยครับท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า ร่างที่เสนอแก้ไขเพิ่มเติมในวันนี้เนี่ย มันเป็นการตอบโจทย์ แล้วก็แก้ปัญหา การตีความข้อกฎหมายที่มีความเห็นต่างกันผมขออนุญาตท่านประธานครับขอย้อนไปในวันสำคัญอย่างยิ่งในอดีตครับคือวันที่5มิถุนายน 2562 ครับ ในการประชุมสภาครั้งแรกเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรี หลังจากที่ประเทศไทยของเราเนี่ยว่างเว้นจากการมีสภา เป็นเวลาหลายปีเพราะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นได้ทำรัฐประหารยึดอำนาจไป จากประชาชน ตั้งแต่ปี 2557 ท่านประธานที่เคารพครับในวันนั้นเนี่ย วันที่ 5 มิถุนายน 2563 ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรก และเป็นวันแรกด้วยครับที่เข้าประชุมสภา ไม่มีประสบการณ์ใดๆเลยครับแต่ ผมจำเป็นต้องขออนุญาต ท่านประธานรัฐสภาในขณะนั้นคือท่านชวนหลีกภัยครับ เพื่อทักท้วงว่าขั้นตอนการเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญครับ ซึ่งวันนี้ผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านชวนอีกครั้งนะครับที่ได้อนุญาตได้ผมเนี่ย ที่ได้อนุญาตให้ผมได้หารือในวันนั้นนะครับทั้งๆที่ไม่มีวาระให้หารือเลย ท่านประธานที่เคารพครับ ในบทเฉพาะกาลเนี่ย ของรัฐธรรมนูญ60 มาตรา 272 ได้บัญญัติไว้ว่าในระหว่าง 5 ปีแรกนับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรก ตามรัฐธรรมนูญการให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกให้ดำเนินการตามมาตรา 159 เว้นแต่การพิจารณาให้ความเห็นชอบตามมาตรา 159 วรรคหนึ่ง ให้กระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาแปลว่าอะไรครับ แปลว่าวรรคหนึ่งนั้นยกเว้นให้ใช้สองสภาได้ และมติที่เห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใดให้เป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 159 วรรค 3ต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าวรรค 3ก็ยกเว้นให้ใช้สองสภาเช่นเดียวกันนะครับนี่คือบทเฉพาะกาล 272 รัฐธรรมนูญเนี่ยบัญญัติไว้ชัด ดังนั้นเนี่ยเมื่อบทเฉพาะกาล มาตรา 272 บัญญัติไว้เช่นนี้ คือให้ยกเว้นเฉพาะวรรคหนึ่งและวรรคสาม ไม่ได้มีเขียนไว้เลยครับไม่ได้มีบัญญัติไว้ว่าให้ยกเว้นวรรคสอง วรรคสองเขียนว่าไงครับคือต้องเสนอชื่อครับที่ ในสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น โดยที่มีสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่า1 ใน 10ท่านประธานครับเขียนไว้ชัด ว่าสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น ไม่ได้เขียนยกเว้นไว้ในวรรคสองของมาตรา 159 เลยครับ ในวันนั้นผมจึงขอให้ท่านประธานได้โปรดวินิจฉัย ว่าการเสนอชื่อนั้นเนี่ยต้องทำในสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น ไม่ใช่สองสภา เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยจึงไปดำเนินการต่อในที่ประชุมร่วมกันของทั้งสองสภา แต่ปรากฏว่า ข้ามขั้นตอนนี้ไปครับ และผมก็ได้ขอหารือท่านประธานแต่ว่า ก็ ท่านประธานก็ไม่ได้มีการวินิจฉัยใดๆทำไมผมต้องย้อนอดีตไปถึงตรงนั้นครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันจะตอบโจทย์ทุกอย่างที่คลางแคลงใจผมและประชาชนครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมสรุปอีกทีแล้วกันครับว่า มาตรา 272 บัญญัติเฉพาะให้ที่ประชุมรัฐสภาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรี แทนมาตรา 159 วรรคหนึ่งและด้วยคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งของที่ประชุมรัฐสภาแทนมาตรา 159 วรรค 3ท่านประธานที่เคารพครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับยังให้ดำเนินการตามมาตรา159เพราะฉะนั้นขั้นตอนตามมาตรา159วรรค2จึงต้องทำในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรก่อน แล้วจึงจะไปประชุมรัฐสภาได้ทีนี้มาดูมาตรา158วรรค2ครับ ซึ่งบัญญัติไว้ว่านายกต้องแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบตามมาตรา159ซึ่งแปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าในมาตรา158วรรค2นั้นเนี่ย ยังมายืนยันอีกว่าขั้นตอนตามมาตรา159วรรค2นั้นต้องทำในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นครับ ทั้งนี้เนี่ยนะฮะเพื่อจะให้การประชุมพิจารณาก่อน ว่าบุคคลที่จะเป็นนายกเนี่ย มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา84และมาตรา89ประกอบมาตรา98และมาตรา160หรือไม่ เมื่อพิจารณาตามนี้แล้วจึงพบว่าพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นหัวหน้าคสช.นั้นมีลักษณะต้องห้ามครับ เพราะหัวหน้าคสช.นั้นเป็น เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐตามมาตรา98วงเล็บ15ประกอบมาตรา27วรรค5ประกอบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3578/2560 ครับ ดังนั้นท่านประธานที่เคารพครับ การเรียกประชุมรัฐสภาในวันนั้นเนี่ย เพื่อให้ความเห็นชอบในที่ประชุมรัฐสภาโดยไม่มีการประชุม ในสภาผู้แทนราษฎรก่อน จึงไม่ชอบด้วยมาตรา158วรรค2และมาตรา159วรรค2ประกอบมาตรา88และมาตรา89เป็นการกระทำที่ใช้บังคับไม่ได้ตามความในมาตรา5และเป็นการจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ตามมาตรา234วงเล็บ1ครับท่านประธานที่เคารพครับ เป็นที่น่าเสียใจและเสียดายอย่างยิ่งครับที่วันนั้นเนี่ย ไม่ได้มีการวินิจฉัยจริงๆในข้อกฎหมายที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เลยแม้ว่าผมจะได้ทักท้วงและได้หารือแล้ว ดังนั้นเนี่ย วันนี้เมื่อนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วได้เสนอร่างรัฐธรรมนูญโดยกำหนด ให้ชัดไปเลยครับ โดยให้แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา159วรรค1โดยกำหนดให้สภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น ที่จะให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และ เป็นผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตรา 88 วงเล็บมาตรา 3 และสอดคล้องกับร่างที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 272 ในมาตรา 3 ให้ยกเลิกความในมาตรา 272 ที่ ให้อำนาจ สมาชิกวุฒิสภาในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้น ท่านประธานครับเมื่อมีการเสนอร่างนี้จึงเป็นการตอบโจทย์ว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยควรจะบัญญัติให้สอดคล้องกับหลักการของประชาธิปไตย และสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนเจตนารมณ์ของประชาชนครับ ด้วยเหตุผลดังที่อภิปรายมา ผมจึงขอสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พ.ศ.ที่เสนอโดยนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้วและ ร่างอื่นๆอีก3ร่างครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ